สวัสดีค่ะทุกคน
เดี๋ยวโดนนะโอ
นะคะ
อืมชาเขียวของนิต้าอร่อยอ่ะ
ใช่อันนี้คือรสผักอันนี้ชาเขียวแม่บอกแล้วว่า
โอชิมไหมชิมของนิต้าไหม ชิมไหม
อันนี้คือรสชาเขียวนะคะ
ให้แม่ชิมของโอบ้างได้ไหม
นี่ก็คือ
โอครับให้แม่ชิมของโอบ้างได้ไหมครับ
น้ำ
กินเถอะเดี๋ยวมันละลายโอ
นี่ก็คือน้ำแสนเหลืออันนี้ก็คือน้ำแสนกลาง
เนี่ย โอนะห่วงป๊าป๊าแต่โอมานั่งบ่นเนี่ยเดี๋ยวมันละลายแล้วโอก็จะกินไม่อร่อย
ดูมือสิ มันกินนมหรือเปล่าอ่ะ
ป๊าป๊า ซื้อให้ตั้งเยอะแยะบนโต๊ะเนี่ยที่เรากินกันป๊าป๊าชิมนิดเดียวโอห่วงเหรอ
ป๊าป๊าไม่ใช่ขอทิชชู่เลยค่ะ
เวลาไปเซเว่นอะไรป๊าป๊าก็ซื้อของให้โอทั้งนั้นน่ะ
อ๋อนี่นะได้ เรื่องนะคะ
ป๊าทำอะไรให้โอตั้งเยอะแยะแค่ไอติมคำเดียวโอห่วงป๊าป๊าเหรอ
พี่ชอบแม่แบ่งไอติมให้ทุกคน
ถ้างั้นป๊าป๊าไม่ต้องพาโอไปเซเว่นละเพราะโอห่วงแค่ไอติมเนี่ย
เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่จะไปเซเว่นนะคะ เสร็จแล้ว
โอก็กินไอติมของโอไปคนเดียวแล้วกัน
โอ้ยไม่กินแล้ว อยากกินแล้วกินสิจ๊ะทำไมถึงไม่กินอ่ะ วันนี้พี่วันจุกมา ที่จริงเมื่อวานพี่ก็มาจุกว่าหนูก็มาจุก
แล้วโอแล้วโอมาทำอย่างเงี้ย
เออ
ทำไมไม่กินสั่งมากินไม่ได้สั่งเล่น
ที่จริงมีแก้วเดียว
โอจะกินหรือไม่กิน ถ้าโอเขี่ยเล่นโอไม่ต้องกินละ
อุ๊ยข้าวขมนิดนึงแต่อร่อย เอ้ยไม่ขมนะตอนแรกมันดูขมๆแต่ว่าหลังมันเลยอะ
แค่ไอติมคำเดียวมันเล็กน้อยมากนะโอนะ
อร่อยอะขนลุกเลยอร่อยทุกคน
พ่อแม่ทำอะไรให้โอตั้งเยอะแยะ
ขอใส่ตังค์เขาอะเดี๋ยวจะโชว์ให้
แล้วเงินซื้อไอติมเนี่ยใครซื้อใครจ่าย แล้วเดี๋ยวใครดูโอก็กินไม่หมดก็กินเหลืออยู่ดี ห่วงคนนู้นคนนี้อะเหมือนโกโก้อะตอนเช้าอะโอห่วงพี่ต้าท้ายสุดโอก็กินไม่หมดถ้าพี่ต้าไม่ช่วยกินนะแบ่งกันกินอร่อยกว่าโอ
โอตีค่ะอร่อยมากเลยอะ
แม่ป๊าชิมของนิต้าก็ได้ต้าป้อนป๊าป๊าหน่อย โอห่วงป๊าป๊า
อร่อย
ไหน
กินได้หมดเลยก็จะกินชาเขียวของได้ปั๊บ
น้องโอล่ะแบ่งใครบ้างอ่ะ
อร่อยมากเลยอะเนี่ยผมผมถูกค่ะ อร่อยอะ
ต้าชิมวานิลาของโอไหม
อร่อยดี
โอ โอให้ป๊าป๊าชิมบ้าง
ของโอแต่แต่ที่ให้มันเป็นให้มันเป็นเละแท้ คำใหญ่ไม่คำเหนือ
อ่ะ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 อันนี้เป็นโอ
ชื่อร้านว่า
โอปั้นเป็นวงกลมแล้ว
ชื่อร้าน
ป้อนให้ป๊าชิมบ้างป๊าคงอยากชิม
ว่าชื่อร้านว่าอะไร
คัตสึชิน
คะชื่อชินคะชื่อชินอืม
เอากินเลยครับเอากินเลย
มันเหรอ
กินเลยป๊าไม่กินหรอก เดี๋ยวแย่งโอกินไม่เอา
ป๊างอนแล้วโออ่ะ
คือรูปร่างของตะเกียบ
โอป้อนป๊าป๊าเลยตักให้ป๊าชิมเลย
คือเนยอีโกอี
ไม่กินไม่ต้องมาป้อน
ก็คือจิ้มฟันเออเอามาแคะฟันละแคะฟันละตัว
อะไรไม้จิ้มฟันก็รีวิวเหรอ
นี่คือ
น้ำอะน้
นี่คือน้ำนี่คือน้ำเพราะ
ำยาวเกินไปแล้วคลิป
แล้วคือขอขอขอรีวิวไอติมอีกนิดนึงนะคะ ทุกคนอยากกินไหมคะ
อ้าวก็โอมัวแต่งอแง
ร้านนี้คะสกาย
คัตสึชิน
พาสึเทียนบาย.